มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆ <laughs> นี่ <laughs> อะไรนะมอเตอร์ไซค์ยายตา <laughs> จักรยานจักรยาน ไปไหนได้ไม่ไกลเพื่อนๆ <laughs> มีมอเตอร์ไซค์ขี่กับเขา เดี๋ยวยายตาจะพาดูหมู่บ้านชนบท นี่ซอยบ้านยายตาในซอยนี้ ด้านนี้มีบ้านยายตาอยู่หลังเดียวนะเพราะว่ายายตามาปลูกอยู่ในสวนยางเนาะ มันซอยสุดท้ายบ้านทางนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหลัง ด้านนี้ นี่ยายตาตอนแรกยายตาได้อยากได้หลังคาบ้านแบบนี้แต่ว่า เออ คุยกันไม่รู้เรื่องยังว่าอยู่ด้วยกันได้ห้าเดือน <laughs> แฟนก็มาหาช่างทำทำบ้านเองเนาะ เออนั่นแหละที่แกทำที่เคยเล่าให้ฟังว่าแกจะไม่ทำหลังคาเนาะจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทีนี้มันรั่วก็เลยต้องใช้หลังคาแต่ยายตาปล่อยให้โล่งไว้งั้นแหละเพราะว่า ทำอีกก็ได้ข้างบนทำห้องก็ได้ แต่ว่าไม่มีใครอยู่ทำไปทำไมขี้เกียจทำความสะอาดในว่างๆยายตาขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ วันนี้ยายตา จะพาเพื่อนๆ ชมหมู่บ้านชนบท ไปทางไหนเนาะหมู่บ้านชนบทขี่จักรยาน <laughs> ขี่ได้หรือเปล่าเพื่อนๆขี่จักรยานขึ้น ขึ้นไปทางโน้นนะ โอ้ยไหนว่ากล้องมันอยู่ด้านไหนโอ้ผิดเพื่อนๆ จับกล้องไม่ได้เลยทีนี้ มันอยู่บนภูเขานะเพื่อนๆมา ไปกัน นี่มันชนบทมากเลยหมู่บ้านดู <laughs> รถจักรยานเยตะไม่มีเบรกนะ รถจักรยานไม่มีเบรก <laughs> ล้มยโทรศัพท์เสียยตะสวยเลย นี่มันฝรั่งมันสำปะหลังเพื่อนๆ ไร่มันสำปะหลัง ดูถนนหนทาง นี่ดูบ้านคนจนที่สุดในประเทศไทยหมู่บ้านนี้ <laughs> โอ้ย จะไปทางโน้นเดี๋ยวยายตะลงเดินเอาดีกว่า รถไม่มีเบรก <laughs> นี่สวน มะม่วงหิมพานต์ เห็นไหม หมู่บ้านชนบทหมู่บ้านชนบท สวนยาง สวนยาง มันสำปะหลัง ชนบทนะเพื่อนๆ มีอยู่เท่าไหร่เองนี่ ไม่เยอะหรอก กี่หลังคาเรือนไม่รู้ยายตะไม่รู้หรอกยายตะเพิ่งมันมาอยู่ อันนี้ ต้นมอน เขาเลี้ยงไหม โอ้นายหลวง ดีเนาะ ให้ทำโน่นทำนี่แต่โลกบ้านไม่ทำมาปลูกขุดสระขุดอะไรให้เลี้ยงปลา สวนยางแต่ก่อนก็ให้ต้นยางมาฟรี ให้ปุ๋ยมาใส่ฟรีไม่มีใครทำ สมัยก่อน เดี๋ยวนี้มีแต่คนอยากได้ สมัยก่อนอะไรก็ฟรี สระก็ขุดให้ฟรี ปลาก็ให้เลี้ยงฟรี นี่ ชนบทไหมเพื่อนๆตาอยู่ซอยสุดๆเนาะ <laughs> ตาใช้ใช้ขาเบรกเอานะเพื่อนๆ เออนะพาดูหมู่บ้าน ขี่จักรยานมือหนึ่งเบรกไม่มี <laughs> ถ้าล้มก็ซวย <laughs> เช่น มาอะไรยตะทำไงเนี่ยมีมากัดเปล่าแถวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆชนบทเนาะ นี่ นี่ไปทางโน้นเป็นบ้านเราโน้นตรงไปเนาะเป็นบ้านเรา ถ่ายวิดีโอ ชนบทเนาะเพื่อนๆ ไปไหนกันหมดไม่มีคนเลย ไปยังไปยัง นี่บ้านคนรวย เห็นไหมบ้านคนรวยนี่แหละคนเขารวยเขามีบ้านแบบนี้แหละเขาใส่เหล็กดัดเหล็กอะไรยังดีเขากลัวคนขโมย ของ
เจ๊เจ๊เจ๊เรื่องบางจักรยานบางหรือเปล่า
นายเจ้าของเขา เขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขานั่งอยู่บ้านเฉยๆนะคนหนึ่งก็นอนคนหนึ่งก็กิน <laughs> ตัวเขาไม่ได้ทำงานคนนั้นเขาก็นอนกินนอนกินคนนั้น <laughs> นั่นไหม คนนั้น อ๋อเขากินข้าวเขาก็กินแค่นี้เขากินไม่เยอะหรอกเพราะคนเขารวย
เมื่อกี้แน่นอน
ไปข้างบนเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ วันนี้ยายตะ จะพาเพื่อนๆ ชมหมู่บ้านชนบท ไปทางไหนเนาะหมู่บ้านชนบทขี่จักรยาน <laughs> ขี่ได้หรือเปล่าเพื่อนๆขี่จักรยานขึ้น ขึ้นไปทางโน้นนะ โอ้ยไหนว่ากล้องมันอยู่ด้านไหนโอ้ผิดเพื่อนๆ จับกล้องไม่ได้เลยทีนี้ มันอยู่บนภูเขานะเพื่อนๆมา ไปกัน นี่มันชนบทมากเลยหมู่บ้านดู <laughs> รถจักรยานยายตะไม่มีเบรกนะ รถจักรยานไม่มีเบรก <laughs> ลมยโทรศัพท์เสียยตะสวยเลย นี่มันฝรั่งมันสำปะหลังเพื่อนๆ ไร่มันสำปะหลัง ดูถนนหนทาง นี่ดูบ้านคนจนที่สุดในประเทศไทยหมู่บ้านนี้ <laughs> โอ้ยจะไปทางโน้นเดี๋ยวยตะลงเดินเอาดิ ถ่ายวิดีโอ ชนบทเนาะเพื่อนๆ ไปไหนกันหมดไม่มีคนเลย ไปยังไปยัง นี่บ้านคนรวย เห็นไหมบ้านคนรวยนี่แหละคนเขารวยเขามีบ้านแบบนี้แหละเขาใส่เหล็กดัดเหล็กอะไรยังดีเขากลัวคนขโมยมีแต่คนอยากได้ ยังไงคนอะไรก็ฟรี สระก็ขุดให้ฟรี ปลาก็ให้เลี้ยงฟรี นี่ ชนบทไหมเพื่อนๆ ตาอยู่ซอยสุดๆเนาะ <laughs> ตาใช้ใช้ขาเบรกเอานะเพื่อนๆ เออนะมาดูหมู่บ้าน ขี่จักรยานมือหนึ่งเบรกไม่มี <laughs> ถ้าล้มก็ซวย <laughs> เช่น มาอะไรยตะทำไงเนี่ยมีมากัดต่อแถวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆชนบทเนาะ นี่ นี่ไปทางโน้นเป็นบ้านเราโน้นตรงไปโน้นเป็นบ้านเรา ว่ะรถไม่มีเบรก <laughs> นี่สวน มะม่วงหิมพานต์ เห็นไหม หมู่บ้านชนบทหมู่บ้านชนบท สวนยาง สวนยาง มันสำปะหลัง ชนบทนะเพื่อนๆ มีอยู่เท่าไหร่เองนี่ ไม่เยอะหรอก กี่หลังคาเรือนไม่รู้ยายตะไม่รู้หรอกยายตะเพิ่งมามาอยู่ อันนี้ ต้นมอน เลี้ยงไหม อู้นายหลวง ดีเนาะ ให้ทำโน่นทำนี่แต่โลกบ้านไม่ทำมาปลูก ขุดสระขุดอะไรให้เลี้ยงปลา สวนยางแต่ก่อนก็ให้ต้นยางมาฟรี ให้ปุ๋ยมาใส่ฟรีไม่มีใครทำ สมัยก่อน เรื่องนี้ มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆ <laughs> นี่ <laughs> อะไรนะมอเตอร์ไซค์ยายตะ <laughs> จักรยานจักรยานไปไหนได้ไม่ไกลเพื่อนๆ <laughs> มีมอเตอร์ไซค์ขี่กับเขา เดี๋ยวยายตะจะพาดูหมู่บ้านชนบท นี่ซอยบ้านยายตะในซอยนี้ ด้านนี้มีบ้านยายตะอยู่หลังเดียวนะเพราะว่ายายตะมาปลูกอยู่ในสวนยางเนาะ มันซอยสุดท้ายบ้านทางนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหลัง ด้านนี้ นี่ยายตะตอนแรกยายตะได้อยากได้หลังคาบ้านแบบนี้แต่ว่า เออ คุยกันไม่รู้เรื่องยังว่าอยู่ด้วยกันได้ห้าเดือน <laughs> แฟนก็มาหาช่างทำทำบ้านเองเนาะ เออนั่นแหละที่แกทำที่เคยเล่าให้ฟังว่าแกจะไม่ทำหลังคาเนาะจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทีนี้มันรั่วก็เลยต้องใช้หลังคาแต่ยายตาปล่อยให้โล่งไว้งั้นแหละเพราะว่า ทำอีกก็ได้ข้างบนทำห้องก็ได้ แต่ว่าไม่มีใครอยู่ทำไปทำไมขี้เกียจทำความสะอาดในว่างๆยายตา